ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ฟันธง สิบสอง ราศี ชาวราศีกันย์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันพยากรศาสตร์ โหรฟันธง ฟันธง สิบสอง ราศี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นแนวทางดำเนินชีวิตรับปีใหม่ ราศีไหนจะรุ่งโรจน์ ราศีไหนไม่ค่อยดี ต้องทำบุญเสริมดวงชะตา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง ดวงดาวเคลื่อนที่มาทับดวงโลก ดวงเมือง ปีที่กำลังจะมาถึงนี้ ดาวมฤตยูได้เคลื่อนย้ายออกไปแล้ว โรคภัยไข้เจ็บ ความตาย ความสูญเสีย จะย้ายออกไปแล้ว ปีนี้จะเป็นปีที่โดดเด่น ปัง เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เมื่อขึ้นปีใหม่ เป็นการเริ่มต้นด้วยความหวัง ยาวตั้งแต่ปีใหม่ยิ่งยาวไปตรุษจีน ไปถึงสงกรานต์ ปีนี้จะยิ่งใหญ่ เป็นการเริ่มต้นปีด้วยความหวังกำลังใจ ส่วนโหราศาสตร์จีน จะมีเรื่องของยุค สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จะเป็นการก้าวสู่ยุคเก้า ยุคแห่งความก้าวหน้าทุกด้าน และตนได้ดูดวงเมืองของหลากหลายประเทศ ฟันธงเลยว่า ประเทศไทยดวงเนื้อหอมที่สุด โดยอาจารย์ลักษณ์ได้ทำนายดวงชะตาของ สิบสอง ราศี ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้ค่ะ ชาวราศีกันย์ เป็นราศีที่ราหูเล็งมาตั้งแต่ตุลาปี หกหก เล็งไปนานครึ่งปี ดาวพฤหัสบดีก็เล็งมาเป็นมุมมรณะกับราศีกันย์ หมอดูที่ไหนก็ดูกันว่าไม่ดี แต่อาจารย์ลักษณ์มองว่าน่าเป็นห่วงแค่ปี หกหก ที่ผ่านมาค่ะ แล้วอาจจะลากไปถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่หลังจากสิ้นเดือนเมษาไป จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี อีก แปด เดือนที่เหลือในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีการเปลี่ยนแปลงสำคัญที่เปลี่ยนจากร้ายๆจะกลายเป็นดีหมดแบบพลิกผันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ